หายนาเดีย แกอยู่ที่นั่นสบายดีไหม ฉันน่ะอยู่ที่นี่ก็สบายดีหรอกนะ แต่เพราะโควิดเนี่ยจะไปไหนก็ไม่ได้ จะกินอะไรจะทำอะไรก็ไม่อร่อยสักอย่าง แกจำได้ไหม เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กอะ แล้วคุณป้าพาเราไปเที่ยว ไปหาของมาให้ป้าเชฟสอนเราทำกับข้าว ที่คุณป้าเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ อาหารสามเวลา แกจำได้เปล่าว่าตอนนั้นน่ะ คุณป้าพาเราสี่คนไปเที่ยวกันทั่วสมุทรสงครามเลย นึกถึงตอนนั้นแล้วก็สนุกจังเลยนะแก ฉันจำได้ว่าคุณป้าพาเราไปปิดทองหลวงพ่อบ้านแหลมเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เลยไปดูตลาดร่มหุบ นี่ตอนเนี้ยดังไปทั่วโลกเลยนะแก แล้วเราสี่คนน่ะก็ยังไปวิ่งเล่นที่มูลนิธิชัยพัฒนานุรักษ์ ไปดูเขาทำน้ำตาลมะพร้าว ฉันน่ะยังจำรสชาติหอมหวานละมุนละมุนได้อยู่เลย แล้วแกจำได้ไหม ตอนที่เราไปหาหลวงนาที่วัดแก่นจันทร์เจริญ ฉันถึงได้รู้จักประเพณีตักบาตรขนมครก แล้วคุณป้าก็พาเราไปอุทยาน ร.2 ได้รู้จักที่มาที่ไปของอาหารโบราณด้วย จากที่นั่นคุณป้าก็พาพวกเราไปเก็บใบชะครามกับดอกเกลือ ที่โรงเรียนสอนคนทำนาเกลือ สนุกเนอะ จากนาเกลือแล้วก็ไปดอนหอยหลอด เสียดายนะที่พวกเราอ่ะไม่ได้ลงไปเก็บหอยหลอดเลย คุณป้าก็เลยพาไปไหว้กรมหลวงชุมพรแทน ฉันจำได้ว่าอั่งเปาอยากลงไปเล่นโคลน น่าเอ็นดูเชียว พวกเราอะถ่ายรูปไว้เพียบเลยเนาะ พอได้วัตถุดิบครบ คุณป้าเชฟก็สอนเราทำกับข้าวสามเวลา ทั้งอาหารไทยในอดีตอย่างแกงคั่วส้มใส่หอยหลอด จำได้ไหมว่าพวกเราสี่คนน่ะกินกันเกลี้ยงหม้อเลยเนาะ พอเราทำอาหารที่เขานิยมกันอย่างยำใบชะคราม ฉันก็ปอกไข่ซะเยอะเลย พอเพียงกับแกเลยต้องช่วยกินกันตั้งหลายลูก เล่นเอาจุกไปเลยใช่ไหมะ ตอนนั้นน่ะอิ่มมากจนเกือบไม่ได้กินของอร่อยอย่างบัวลอยวิลาศ อาหารร่วมสมัยจานเด็ดของคุณป้าเชฟแล้วเชียว เราสี่คนนั่งปั้นเม็ดบัวลอยสอดไส้เผือกกับมันม่วง เหมือนปั้นดินน้ำมันเลยนะแก เม็ดสาคูเนี่ยติดเต็มมืออั่งเปาเลย แกจำกลิ่นงาคั่วหอมๆ น้ำกะทิหวานๆ ได้ไหม ฉันน่ะจำได้ขึ้นใจเลยแก ถ้าแกกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ ฉันว่าเราชวนอั่งเปากับพอเพียงไปหาคุณป้ากันอีกนะ รักและคิดถึง จีอุน